มาแล้วครับขบวน 518 นะ ก็ 416 ก็ออกเมืองพลพอดีนะ 518 ก็กำลังจะผ่านบ้านหันนะครับ พอขอรอเปิดหวีดนะเอ๊ะทำไมไฟไม่แดงไอ้ไฟไม่เขียวนะ เพราะว่า 416 เพิ่งออกเมืองพลนะมันก็เลยเขียวนะ <laughs> บ้านหันไปแล้วนะครับ มาก่อนนะฮะแต่ว่าถูกกักอยู่บ้านแฮดนะ <laughs> เพราะว่าหนีไม่ออกนะฮะ